ส
วัด
ดี
ครับ
ผม
ชื่อ
วิน
เอส
สวัสดีเขียนผู้มีแก่นะครับ
เออ สวัสดีเกียรติทุกท่าน
โอเค อุ้ย
เชียร์ ถอดแก้ให้หน่อยสิ
แขก
ผู้มีเกียรติ
ก็ คิดถึงพวกเราไหมครับ ก่อนสงกรานต์เนี่ยคิดถึงแล้วแล้วหลังสงกรานต์คิดถึงมากกว่าเดิมไหม โอเค ถามไปเฉยครับไม่มีอะไร
คิดถึงมากเลยเพราะว่าสงกรานต์ไม่ได้เจอกันเลย อะไรนะ ไปไหนมา อยู่บ้าน
ก็อยู่บ้านนะ ไม่ เราจะบอกว่าเราแค่อนุรักษ์ ประเพณีไทย ให้จำอย่างนี้ไว้
ก็เป็นคน คัดสรรคำพูดที่ดี
ใช่ครับประเพณีไทย
ประเพณีไทยครับผม
ครับผมแล้วมีใครเล่นสงกรานต์บ้างไหม
ไปวันนี้เป็นหวัดเลยเหรอครับ โอ้โห
อ๋อกี่บอล
อ๋อ ผมใครเล่นแทน อ๋อ อ๋อไม่ก็รู้ว่าทุกคนไม่อยากออกไงก็เลยออกให้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อก็สงสัยตั้งนานว่าทำไมออกบ่อยก็คือออกแบบแทนทุกคน
เออก็ไม่มีใครห้ามนะ
ไม่มีใครห้ามก็เลยไปด้วยเลย
เออ
อยากจะชี้แจงนิดนึงครับว่า
ชี้แจง
คลิปที่ทุกคนเห็นนี่
คลิป
อ๋อมีหลายคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหน
อ่า
นะครับก็ เก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ
ไม่ทันแล้วมั้ง
โอ้แชร์กัน ระหน่ำ ฮะ มาสุด1,000แล้ว5 ล้าน5 ล้านเป็นล้านเลยนะพี่ อ๋อของพี่อู๋
อ๋อ
ในคนดูยัง
ไม่ดู
เขินนะดิ
เห็นปกแล้วพอละ
วาเลนไทน์เปียกน้ำไหม
วาเลนไทน์เหรอ
ขอโทษนะ
ผิดเทศกาลมาครับคุณพี่
พี่ น่าดูผิดหวังกับคำตอบของผม
จริงอยากให้วันนี้มีน้ำเหมือนกันนะ เพราะว่าร้อนมาก ทุกคนร้อนไหมครับ
ไหน อยากได้ปืนฉีดน้ำ
อ๋อ
เลยยัง อ๋อวันไหนวันไหน
หวานไล่
วันไหน
หวานไล่นะ
วันนี้วันอะไร
18
วันที่18
อะไรนะ
วันที่เห็นความรักของพี่สองคน
พูดอะไรอ่ะ
ไม่
คือคุณพี่
คือน้องสองคนเนี้ย
โอ้ ครับครับพี่ครับว่าไงนะครับพี่
คือ
แหมโตแล้วเอาใหญ่เลยนะ
โทษทีพี่ชายคือสองคนเนี้ย
เออ
คือเขาก็บีบแบบให้คำถามมาแต่ก็น่าดูผิดหวังเพราะว่าผมฟังไม่ค่อยออกก็เพราะผม
อ่า อ๋อ
หูตึง
น่าบอกหูตึง หูดับ
หูดับ หูดับ หับดู
เออ
ก็อันนี้วันนี้สนุกไหมวันนี้สนุกไหม
จะมาเจอกันอีกไหม เหมือนกัน
Which you like best โอ้โห
เขาถามคุณแน่เลยเพราะมีแต่รูปผม
มี5 choice ใช่ไหม
ผมมั้ง
six ไม่ six ป่วย six ป่วย
โอเค
six ป่วย
โอเคได้ดีซื้อ
คนพูดบ้างผมพูดเยอะ
ไม่จริงอ่ะแล้วก็พูดด้วยกัน
ก็ ฝากสำหรับ ทุกผลงานแล้วกันครับที่ ผมสองคนจะไปนะครับก็ตอนนี้ก็ล่าสุดก็ LL
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ มีแฟนมีตที่โรม
ใช่ วันนี้จะค่ำแล้วอากาศไม่เย็นแล้วเนาะ จริงๆแล้วอ่ะบอกว่าทุกคนน่าจะไม่ร้อนแล้วแหละ อะไรนะครับ อะไรนะ Come to Brazil เขาบอก อยากไปครับอยากไป I wanted to go
Come to Thailand
Come to Thailand
<laughs> ชอบมากเลยครับ Thailand เราก็อยู่ Thailand นะครับผมก็
Thailand แดนมหัศจรรย์
ใช่ครับอีเวนต์ก็ จัดที่กรุงเทพมหานครกับมอรัตนะอะไรนะ
อีเวนต์ไหน
อีเวนต์หลายๆอีเวนต์
อ๋อ
ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ฝากด้วยสำหรับวิลเลียมเอสนะครับสโม
Yeah.
ไปถ่ายอะไรมาครับ
ไปถ่ายรูป
ถ่ายอะไร อ๋อโกโก้
ก็มีคนเรียก
นั่นคือ พูดถึงโกโก้เราชอบโกโก้มากสองคนเลย ครับ ไม่เขาเรียกโกโก้
อ๋อ สู้ๆนะครับ มีบีบมา
อ้าว ผมให้คุณฝากนี่ดีกว่าที่แฟนมีตเดี่ยวอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องเขินหรอก อ้าว อ๋อใช่ครับ โกโก้พี่โกโก้
อะไรนะครับ สนุกสุดเหรอสงกรานต์วันไหนสนุกสุด
ของผมวันที่2สนุกสุด
อ่า
ที่ผมไปนะผมไป2วัน
วันที่สองเท่ากับวันที่สามสำหรับพี่ปะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับพี่
เออ
แต่ก็จริงๆก็สนุกทุกวันเพราะว่า
ก็น่าจะสนุกอยู่หรอก
ได้เจอเพื่อนๆครับ ครับก็ฝากสำหรับสงกรานต์ปีต่อไปด้วยนะครับผม ว่าจะมีอะไรนะครับผมก็ ใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
คิดถึงสงกรานต์แล้วเนี่ย
เฮ้ย เพิ่งผ่าน
โอเค พี่โอสัมภาษณ์ว่าอะไรครับ ก็จริงๆเราไม่อยากกอดใครไง ใช่ไหมล่ะคือเราไม่ควรกอดใครมั่วซั่วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็จะอยู่นิ่ง
โห บอกว่าอย่ากอดใครมั่วซั่ว ผมคิดถึงฮง lykn เลย
ๆอะไร
พี่ฮงอ่ะ
ทำไมเหรอ
พี่ฮงน่ารักดีครับพี่ฮง
อยู่แล้ว
อะไรนะ ไม่คือช็อตที่ผมเห็นเลยนะผมกำลังเดินเข้าห้องน้ำ แล้วพี่ฮงจุ๊บพี่นัทอยู่ อันนี้คือ ชัดมาก คือสาววายตายเรียบอ่ะ อันนี้คือ เรื่องจริงไม่ได้เมคอะไรไม่แต่งเลย
คือ พูดได้ไหมพี่จี้
อะไรนะ ช็อตต่อไปนะคนที่โดนก็คือคุณปอนธนาวิทย์
อ๋อ
ก็โดนเยอะแล้วครับใช่ก็โดนเยอะคนที่สนิทก็โดนนะครับใช่แต่เขาไม่ได้จูบมั่วซั่วนะครับ
แล้วคุณโดนไหม
โดนเหมือนกัน
คุณไปโดนใครจูบบ้างมะเนี่ย
โดนคุณไง
ไม่จะบอกว่าผมจนก็ไม่ถูกเพราะคุณเป็นคนเข้ามา
ก็วันนี้สนุกมากครับ ก็ฝากโอริโอด้วยแล้วกันนะครับผม
OreoSpaceDunk นะครับผม
อร่อยมาก
ไส้สีฟ้า
กินปุ๊บคิดถึงวิลเลียมเอสเลย แล้วก็ฝาก งานต่อๆไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่เพราะว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะดีใจกับพวกเรามากๆแน่นอนใช่ก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าพวกเราเดินทางกันมายาวนานมากจริงๆนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่
ครับ
เพิ่งมาหาพวกผมวันนี้วันแรก มีใครเจอกันวันแรกไหมครับผมวันนี้โอ้เยอะมาก
โอ้ยดีๆนะ
เยอะมากเยอะมาก
จำได้นะ
เยอะมากขอบคุณ
วันแรก
หลายๆคนไม่น่าใช่หน้าใหม่
บางคนน่ะเห็นหน้าบ่อยกว่าพ่อแม่อีก
คนนี้หรือเปล่า
อ่ะ
อ้าว ก็ขอบคุณมากนะครับผมทั้งที่คนมาหาพวกผมครั้งแรกนะครับแล้วก็ทุกคนที่มาหาพวกผมตลอดเวลา
ตลอดเวลาและราตรี ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเรานะครับผมแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมแล้วก็จะแบบพัฒนาตัวเองให้เยอะๆขึ้นแล้วก็แบบว่ามีงานให้คนได้มาหาแบบไม่ให้คิดถึงกันนานนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้
ครับ แล้วก็ฝากนิดนึงแล้วกันสำหรับลานะครับก็ที่บอกว่าสำหรับการลาไม่สำหรับที่ผมจะไปเมื่อกี้แหละก็จะไปตอนนี้แหละ
ลา
<laughs> ก็ถ้า ใครว่างก็มาหาพวกเราได้นะครับ
ครับผม
ก็ทุกตลอดเวลานะครับ ทุกวันที่ว่าง หรือว่าใครที่มี budget ก็สามารถ หรือใครที่มี budget ก็สามารถสร้างแบรนด์ตัวเองแล้วก็จ้างวิลเลียมเอสไปได้นะครับ ใช่ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
กลับบ้านดีๆนะครับผมกลับบ้านดีๆนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ